นายกรัฐมนตรีเนี่ยตำรวจเขาไม่ยอมให้ดิฉันเข้าไปแย่งกันเจอ จะปีนนั่งเข้าไป
ว้ายคุณแม่ไม่ได้นะแม่เนี่ยแรงคุณแม่นี่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าช่างสร้างกระแสอยู่ตลอดเวลา
ได้ยินข่าวว่าคุณแม่เปิดสถานีเหรอคะ
ค่ะเป็นสถาน
เปิดมาเพื่อ
อีโน่ การเมืองมันแรง
แม่คัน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 เนี่ยคุณแม่คิดว่าคุณแม่คันถูกที่ถูกทางเลยใช่ไหมคะ
ไม่สิคะ
ค่ะ
คันของดิฉันไม่ได้ไปคันจิ๋มเหมือนอีจ้าคันหูนี่คะ ค่ะ
เป็นเจ้าแม่ความงามอืม
ก็อยากจะทราบ อยากถามอะว่าหลายๆคนที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยหน้าอกเนี่ยเล็กก็อยากจะหน้าอกใหญ่เนี่ยเครื่องสำอางคุณแม่เนี่ยทำให้นมใหญ่ได้จริงหรือเปล่าคะ
พิสูจน์ได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ฉันไม่ได้มาไล่นายกนะคะแต่คุณตำรวจใช่ไหมไม่ได้เชิญดิฉันมาออกเป็นรายการแรกอีค่ะ
เปิดสถานีมาคุณแม่เนี่ยประทับใจอะไรมากสุดในการทำรายการ
ก็คือได้ช่วยเหลือประชาชน
คนอย่างหนูสวยสุด
หลงตัวเองหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
บ้านมึงไม่มีกระจกเหรอส่องกระจก
รถตุกๆเนี่ยในสังคมปัจจุบันนี้คุณแม่มองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ต่างชาติอยากมาเที่ยวประเทศไทยถ้าไม่ได้นั่งรถตุ๊กๆถือว่าไม่ถึงประเทศไทย
ไม่
ถ้าฝรั่งไม่ได้หนูแสดงว่ามาไม่ถึงไทยค่ะ
นี่ใช่ไหมอุ้ยทำไมหล่อๆทุกคนเลยคะ โอ้โห
ทำไมน่าจะติดต่อยาก
เนี่ย
ค่ะวางวางไว้เลยค่ะ
อยู่
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้อะไรได้
ในบอกให้แม่มาขอ ให้เราก็เราเราเราก็สนใจ
หายไปนานมากเลยจากวงการบันเทิงแล้วอยู่ๆก็ลุกมาถอดเสื้อผ้า
ครับ
หนูเป็นแฟนคลับเคยดูหนังสือเขา
แล้ว
ค่ะ
มันมีแบบสาหร่ายอะ
สาหร่าย
อันนี้ถามตรงๆเลยเขาบอกว่าเราไปขายตรงขายตัวอะไรเงี้ยมันจริงหรือเปล่าวะ
ครับ คนที่ชอบเล่นกล้ามแล้วก็ถ่ายแบบเนี้ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเกย์
ค่ะ
เสียวเสียวครับ
ร้านนี้น่ากินจริงๆค่ะ
เยาวชนดูอยู่นะ
อ๋อเหรอคะ
สภาพนิดนึง
โอเคค่ะ
ฉายาแรกเลยฉายาอีน่าปลาร้าฉายาล่าสุดได้มาก็เป็นน่ารักแต่ใจดี
เอมี่เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนเลย
เปิดเลย
ต้องโชว์
สาระมีไหม
ค่ะฟังภาพตลอด
บางทีเจอแบบเสร็จแล้วก็มีอะไร
ใช่ไหม
โอ้ตายแล้ว
เคยเหมือนกัน
อะไร พี่มีปัญหาอะไรกับเอมี่ปะเนี่ย
ไม่ค่ะ
สามีไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
สาระมีไหม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้สาระหรือว่าสามีคะ
ก็เด่นดา
เอาเป็นว่าหนังหน้าหนูไม่สู้แต่ว่าหนูนมสู้นะคะ อันนี้กี่ซีซีคะ
สี่ร้อยเอง
โอ้ยยังไงเอมี่ก็ใหญ่กว่าในปัตตภีเอมี่มาอยู่สังคมแบบนี้น่าจะดีกว่าเพราะอยู่กับชะนีด้วยกันแล้วกัดกัดกัดจริงๆเลยเลย
สำหรับคำว่าคางคกขึ้นวอนะคะน้องเจมส์คิดว่าเหมือนคนที่ลืมตัวเองอะค่ะ
คางคกขึ้นวอแมงปอใส่ตุ้งติ้งพวกมันหน้าค่ะ
ขึ้นวอแล้วควรจะอย่าลืมกำพืชค่ะ
เหิมค่ะ
วัวลืมตีนนะคะ
คางคกขึ้นวอคกขึ้นวอคางคกขึ้นวอ